ใส่ใส่แบกเบิ่งดูมันหนักปานใดเข้าน่ะแบกเบิ่งดู
โอ้หนักก็ครับตกตก
ใส่โตโอ้หนักเติบไปเลยเนาะ
โอ้รถจะหมด
เปียกแล้วเด้อ
โอ้ผมเอาแห้ง
เออโอ้ย แห้งหนักเท่าไหร่แห้งดีเด้อ ขายน้ำหนักเนาะเขาว่าบ่ได้ขายความงามแล้วน่ะ
สามถุง
สี่ถุงเอา ไป มัดหมดแล้วบ่ปากอ่ะ กระสอบมัดหมดแล้วบ่
โอ้ยสามถุงขึ้นมาตอกไม่เยอะตอกกับเพียไหลตอกกับเพีย
เอาเอาอันมัดน่ะขึ้นก่อนน่ะ เออเออเออเอาเอาพี่ตอกเอาพี่ที่มัด สิมัดสองสอบนี่หายแล้วเนี่ยเออพี่มา
เอาไปเลยก่อนนะเดี๋ยวมือจะมา ลงไปจะตาม ถุงที่ถุงห้าถุงนะ
ยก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 ไหวบ่ไหวบ่ อึ๊บ อ่า แห้งหนักแห้งดีแห้งหนักแห้งดี เลย เบม เออเออใส่ละแม่แล้ว สิละแม่จะคอยว่าเกษตรกรตัวจริงอ่ะ ได้ครับได้